ที่มีหลายต่อหลายคนขายตัว เพื่อจะได้กระเป๋าแบรนด์เนม มาถือมาใช้เพื่อจะกำหนดว่าฉันก็มี เป็นคนหนึ่งนะที่ ทำสิ่งเหล่านี้ได้ จึงไม่เป็นเรื่องแปลกที่คนหลายๆคนยอม ทิ้งสง่าราศีของเขาทิ้งศักดิ์ศรีของเขาเพื่อแลกกับสิ่งที่ชื่อเสียงแลกกับเงินทองแลกกับสิ่งต่างๆมากมายที่จะเป็นตัวกำหนดว่าเขาก็เป็นคนที่มีคุณค่าเหมือนกัน พี่หุยก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ตอนที่พี่หุยเรียนจบจากพายัพพี่หุยจบพายัพนะครับปีไหนไม่ต้องถาม <laughs> นะพี่หุยจบจากพายัพจบบัญชีมา แน่นอนพอพี่หุยจบบัญชีเมื่อจบเสร็จปั๊บเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ตั้งใจเอาไว้ว่าเราก็อยากมีการมีงานที่ดีทำถูกไหมครับ พี่หุยก็เป็นคนหนึ่งที่อยากมีการมีงานที่ดีและเป็นที่ยอมรับ ทีนี้ ในขณะที่พี่ไปสมัครงานพี่ก็ได้งานที่ดีจริงๆนะพี่ก็ได้งานที่ดีทำ ดีขนาดไหน ดีขนาดที่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย พี่ได้ทำงานอยู่สองบริษัทบริษัทของคนอังกฤษกับคนบริษัทของคนญี่ปุ่น พี่ดูแลทั้งหมดหกตำแหน่งในแต่ละบริษัท แล้วค่าตอบแทนโดยปกติมันจะปรับปีละหนึ่งครั้งแต่ของพี่ปรับทุกเดือนเลยเดือนละ หนึ่งพัน เป็นเวลาเก้าเดือนยังไม่รวมเงินเดือนยังไม่รวมสวัสดิการอื่นอีก พี่สามารถ ตอนนั้นมีรายได้สูงมากถ้าเทียบจากคนอื่นทั่วไปที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่รายได้สูงมาก แน่นอนพอวันหนึ่งมาถึงเนี่ยวันหนึ่งมาถึงเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะมีบ้านที่ดีๆเราอยากจะมี มีชีวิตที่หรูหราอยากจะไปคือ plan อันนึงในชีวิตของพี่ก็คือพี่อยากจะไปเที่ยวรอบโลก ก่อนที่พี่จะแก่พี่ไม่ชอบไปเที่ยวตอนแก่พี่ชอบไปเที่ยวตอนที่พี่ยังยังยังรู้เรื่อง พี่ก็ plan อย่างนี้ทั้งหมด แต่ในขณะที่ชีวิตมันเจริญรุ่งเรืองแล้วเนี่ยรุ่งเรืองมากๆเลยตอนนั้นน่ะเงินเดือนก็หลายหลายหมื่นเกือบแสนเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งในฐานะของคนที่เริ่มรู้จักพระเจ้า พระเจ้าก็เริ่มให้พี่ได้รับรู้ว่า หุย จงลาออกจากงาน แล้วก็ทำงานรับใช้พระเจ้า ซึ่งนั่นมันมีความหมายว่าพี่ต้องทิ้งทุกอย่าง พี่ต้องทิ้งทุกอย่างหมดเลยแล้วพี่ก็ต้อง ออกมาอย่างไม่มีอะไรเลย แล้วก็เริ่มต้น ทำงานรับใช้พระเจ้าโดยที่ ไม่รู้จะเอาเงินเดือนจากไหน โดยที่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลย แต่สุดท้ายพอหลังจากที่พี่อธิษฐาน และได้พี่ได้เห็นเด็กวัยรุ่นในประเทศไทย มีชีวิตที่ เหมือนกับชีวิตของพี่เมื่อสมัยหลายๆปีที่แล้วที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้า ในสมัยตอนนั้นน่ะพี่จำได้ว่า พี่ถูกไล่ออกจากโรงเรียนตอนอยู่ประมาณมสาม แล้วเกรดหนึ่งมหนึ่งมสองมสามจะต้องได้ หนึ่งจุดห้า พี่ได้แค่ หนึ่งจุดสอง แล้วแล้วตอนที่พี่ต้องออกจากโรงเรียนนั้นน่ะ อาจารย์เขาก็ด่าพี่เขาก็ไม่ได้ด่าหรอกเขาก็เชิงพูดแต่แล้วแต่ว่ามันแทงใจจนบัดนี้ก็คือ เอ่อน้ำหน้าอย่างเธอเนี่ยไม่มีทางเห็นปริญญาตรีหรอกน้ำหน้าอย่างเธอเป็นได้มากสุดก็แค่กาฝากสังคม ตอนนั้นเด็กมสาม โอ้โหฟังคำนี้ปุ๊บเราก็รู้สึกเจ็บเนาะ เราก็พอเราเราประสบความสำเร็จในชีวิตปั๊บเนี่ยเราก็เลยอยากจะเห็นเด็กๆที่ที่อยู่ในสภาพเดียวกับเราเนี่ย ได้รู้จักกับพระเจ้า โดยที่เราบอกกับพระเจ้าว่าเราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่เล่าเรื่องของพระเจ้าเนี่ยให้กับพวกเขาได้ฟัง เราอยากให้เขาได้รู้ว่าพระเจ้ารักเขาเพราะเขาเป็นคนที่มีคุณค่าและอยากให้เขาได้รับรู้ว่าพระเจ้าเป็นห่วงเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีคุณค่าเขาเป็นที่รักของพระองค์เขาเป็นที่รักของพระองค์เหมือนอย่างที่ตัวของผมเนี่ยได้เป็นที่รักของพระองค์จากคนที่ไม่มีศาสนาจากคนที่เคยเฟี้ยงพระคัมภีร์ทิ้ง ตอนนี้เป็นคนที่สอนพระคัมภีร์ในคริสตจักร จากคนที่เคยถูกดูถูกว่า น้ำหน้าอย่างเราไม่มีทางจบปริญญาตรีหรอกน้ำหน้าเราอย่างมากก็เป็นกาฝากสังคม แต่ตอนนี้พระเจ้าบอกกับเราก่อนที่มันจะเกิดขึ้นนะครับก็คือ พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะให้ชีวิตของพี่หุยเนี่ย สอนคนที่คิดว่าตัวเองมีปัญญา ด้วยคนที่โลกเห็นว่าเป็นคนที่โง่เขลา ตอนเนี้ยพี่จบปริญญาโทจากประเทศสิงคโปร์ แต่ว่านั่นก็ไม่ได้หมายถึงถึงว่าพี่จะต้องไปนั่งพิสูจน์กับอาจารย์ที่เคยตำหนิพี่ว่าว่าว่าเห็นไหมล่ะสิ่งที่แกพูดเนี่ยมันไม่เป็นจริงไม่ใช่ แต่สิ่งที่พี่เอามาอวดตรงนี้เนี่ยพี่อยากจะอวดว่าคนที่โลกเนี่ยเห็นว่าเป็นคนที่ไม่มีคุณค่า เป็นอย่างมากสุดก็แค่กาฝากของสังคม เป็นอย่างมากสุดก็แค่คนหนึ่งที่เป็นเด็กที่เกเรกินเหล้าไปแต่วันๆพี่เคยกินเหล้า กินชีวาสเนี่ย คืนหนึ่งสิบสองลิตร พี่เคยเที่ยวสัมมเลเทเมามากมาย แต่ว่าในวันนี้ทำให้พี่ได้รับรู้ว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยคนที่โลกเนี่ยที่เขาบอกเขาตราหน้าว่าเราเป็นมากก็แค่กาฝากของสังคมคนที่โลกกำลังจะบอกว่าเราเป็นคนที่ไม่มีคุณค่าอะไรเลยคนที่โลกกำลังจะบอกว่าเราเป็นคนที่ไม่มีคุณค่าไม่เป็นคนโง่เป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยแต่พระเจ้าพระเจ้าที่เราเริ่มต้นที่จะเชื่อพระเจ้าเป็นพระเจ้าคนที่เราเคยเฟี้ยงพระคัมภีร์ทิ้งถังขยะพระเจ้าที่ที่เราไม่เคยรู้จักเลยเนี่ยกลับได้ช้อนเราขึ้นมาแล้วได้ปั้นแต่งชีวิตของเราใหม่และได้ทำให้ชีวิตของเรา มีคุณค่าขึ้นมาทำให้ชีวิตของเราเริ่มต้นเห็นคุณค่าในตัวเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทำให้ชีวิตของเราได้เริ่มรับรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยคุณค่าเนี่ยมันอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะต้องไปพยายามแสวงหาจากสิ่งรอบข้างแล้วก็มากำหนดว่าฉันมีคุณค่านะฉันมีคุณค่านะฉันมีคุณค่าเหมือนกับพวกเธอนะโดยการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มากมายแล้วก็บอกว่าฉันมีคุณค่าแต่พระเจ้าได้มีโอกาสทำให้พี่หุยได้เห็นว่าแม้ว่าพี่หุยไม่ทำอะไรเลยแม้ว่าพี่หุยเนี่ยถูกคนอื่นเขาว่าอย่างมากมายว่าไม่มีคุณค่าแต่พระเจ้า ได้เอาพี่หุยขึ้นมาปัดแต่งแล้วก็ทำให้พี่หุยมีคุณค่าเอ๊ะและอะไรล่ะทำให้พี่หุยได้เห็นถึงคุณค่าตรงนี้ สิ่งหนึ่งที่ทำให้พี่หุยได้เห็นคุณค่าตรงนี้ก็คือว่า คำมั่นสัญญา คำมั่นสัญญาพี่มีเรื่องเล่าให้ฟังอยู่เรื่องหนึ่งเป็นเด็กคนหนึ่งนะครับเป็นลูกแกะพี่หุยที่พี่หุยดูแลเขาอยู่เป็นน้องเลี้ยง สมัยแต่ก่อนเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ย เหมือนกับพี่เลย ตีกับคนอื่นเป็นอาจิน มันไม่เคยกลัวใครเลยอ่ะขนาดคนมาตั้งยี่สิบคนมันยังลุยเข้าไปตีคนเดียวเลยนะ สุดท้ายมันก็ถูกถูกลุมกระทืบพี่ก็ต้องไปเก็บมันไปส่งโรงพยาบาลตลอดเป็นอย่างนี้ประจำ เป็นอย่างนี้ประจำแล้วก็หน้ามันเนี่ยจะมีรอยแบบรอยที่ถูกเย็บเนี่ยเต็มหน้าไปหมดปากเอยปากฉีกหน้าผากคือทั้งหน้าทั้งหัวทั้งอะไรเนี่ยจะเป็นรอยรอยไอ้ไอ้เย็บเป็นรอยตะขาบเต็มตัวเต็มหน้าไปหมด เขาชื่อบ๊อบบี้ชื่อก็น่ารักเนาะ
บ๊อบบี้
ชื่อบ๊อบบี้
อยู่หลังบ้าน
ตีคนประจำ ตีประจำพี่ก็บอกว่าอย่าเลยมาอธิษฐานที่โบสถ์เถอะแมวพี่หุยผมจะไปสู้มันผมจะไปสู้มัน จนกระทั่งพี่ก็ดูแลเขาดูแลเขา จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาก็แต่งงานแล้วเราก็ไม่ได้เจอกันอีก วันหนึ่งมาถึงเขามาหาพี่ที่เชียงใหม่ และเขาก็มาบอกว่าพี่หุยเขามายกมือไหว้ แล้วเขาก็บอกว่า เขามานั่งเล่าให้ฟังชีวิตของเขาว่าเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าวันที่พี่หุยสอนผมเรื่องพระเจ้าเนี่ยผมไม่สนเลยผมไม่เคยสนเรื่องพระเจ้าเลยพี่หุยผมก็ฟังแต่พี่หุยพูดแต่ผมบอกตรงว่าผมไม่ได้สนอะไรเลย จนกระทั่งเวลาผ่านไปผมแต่งงานจริงๆก็ไม่ได้แต่งหรอกก็อยู่ด้วยกันเลยเนี่ยนะเขาก็บอก แล้วก็มีลูกก็ต้องเลี้ยงลูก ก็ต้องเลี้ยงลูกปรากฏว่าวันที่ผมเลี้ยงลูกของผมเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากลูกของผมในเรื่องของพระเจ้าเนี่ยก็คือว่าคำมั่นสัญญา คำมั่นสัญญาพี่ก็ถามว่าคำมั่นสัญญายังไงเหรอเนี่ยพี่หุยผมจะเล่าให้ฟัง ลูกของผมเนี่ยพอเริ่มต้นพูดได้ก็บอกว่าจะไปคาฟูจะไปคาฟู ผมก็บอกว่าอ้าวนับเอานะจะไปคาฟูจะไปวันอาทิตย์เด็กก็บอกว่าเด็กไม่รู้จักวันเวลาดิ ก็เลยบอกว่าให้นับเอาวันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพูวันพุธสีเขียวถ้านับเป็นสีสีเด็กมันจะรู้อีกกี่วันจะถึงวันอาทิตย์ แต่ทุกวันเลยทุกวันเลยลูกของเขาก็จะมาถามว่าป๊าป๊าป๊าวันนี้สีอะไรวันนี้สีอะไรป๊าป๊าป๊าวันนี้สีอะไรเหลืออีกกี่สีถึงจะได้ไปคาฟู จนกระทั่งเขาบอกว่าเขาบอกกับตัวเองเลยนะบอกว่าฉันเนี่ยจะไม่ให้คำมั่นสัญญากับลูกอีกแล้วเพราะรำคาญเหลือเกินอย่างเงี้ยนะ แต่พอเขาพูดคำนี้เสร็จปั๊บ เขาก็เลยย้อนกลับมา บอกกับพี่หุยว่า เขาก็นึกถึงสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเขาเหมือนกันว่า แม้ว่าชีวิตของเขาจะน่ารังเกียจขนาดนี้ พระเจ้าก็ไม่เคยที่จะผิดคำสัญญากับเขา และพอเขามองย้อนกลับไปในอดีต เขาก็ระลึกขึ้นได้ว่าทุกคำสัญญาทุกคำอธิษฐานที่เขาได้มีโอกาสอธิษฐานกับพระเจ้าพระองค์ก็จดจำและพระองค์ก็ทรงตอบเขาเสมอ แม้ว่าเขาจะเบื่อหน่ายกับคำสัญญาที่ลูกเขาทวงทุกวัน แต่พ่อบนสวรรค์เขาบอกว่าไม่เคยเบื่อหน่ายต่อสิ่งที่เขาได้มีโอกาสร้องทูลต่อพระเจ้าทุกๆวันและทวงคำสัญญาจากพระองค์ทุกๆวันเลย พระเจ้าไม่เคยเบื่อในคำสัญญานั้นที่ได้ให้กับเขาพระเจ้าไม่เคยเบื่อเลย เหตุฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าพี่หุยรู้ไหม ผมรู้สึกดีใจมากแล้วผมอยากจะเอาเรื่องเนี้ยมาเล่าให้พี่หุยฟังว่าพระเจ้าเนี่ยทำอะไรในชีวิตของเขาและเขาก็เริ่มเล่าเลยเขาก็เลยบอกว่าพี่หุยรู้ไหมไม่มีพระองค์ใดในโลกเนี่ยสัญญาว่าจะประทานผู้ช่วยให้กับเรายามที่เราอ่อนแอเว้นแต่พระเจ้าบอกกับเราว่าพระองค์จะเป็นผู้ช่วยกับเราตลอดไป พี่หุยรู้ไหมไม่มีพระองค์ใดที่เคยสัญญากับผมเลยว่าจะไม่ทิ้งผมให้เปล่าเปลี่ยวแต่พระองค์บอกว่าพระองค์จะกลับมาหาเราและจะรับเราไปอยู่กับพระองค์บนแผ่นดินสวรรค์เขาก็บอกว่าพระองค์พระองค์ในโลกเนี่ยไม่เคยมีใครที่จะกล้าพูดว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดเหมือนกับที่พระเจ้าบอกกับผมเสมอว่าพระเจ้าจะหนุนกำลังในยามที่ผมอ่อนแอพระเจ้าจะหนุนหัวเข่ายามที่หัวเข่าของผมอ่อนล้า พี่หุยรู้ไหมไม่เคยมีพระองค์ใดที่สัญญาว่าจะเช็ดน้ำตาทุกหยดที่ออกมาจากตาของเราเว้นแต่พระเจ้าที่พี่หุยสอนผมทรงสัญญากับผมว่าพระองค์จะไม่ไม่ทำให้ผมได้ร้องไห้อีกแล้วการคร่ำครวญนั้นจะไม่เกิดขึ้นในชีวิตของผมอีก แล้วไม่มีพระองค์ใดที่กล้าสัญญาว่าจะไม่มีอะไรทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าได้เลย และไม่มีพระองค์ใดที่ได้รักมนุษย์จนกระทั่งได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์แล้วมาตายเพื่อคนบาปทั่วไปไม่มีพระองค์ใดที่กล้าที่จะให้เราเป็นคนชอบธรรมโดยที่ไม่คิดมูลค่าไม่มีพระองค์ใดที่ไม่ที่กล้าที่จะยกความผิดบาปเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ยกโทษความผิดบาปของเราไม่มีพระองค์ใดที่กล้าที่จะพูดว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตเหมือนดังที่พระเยซูคริสต์กล้าพูดไม่มีพระองค์ใดที่กล้าที่จะสละชีวิตเพื่อมิตรสหายเหมือนดังที่พระเยซูได้ทำไม่มีพระองค์ใดที่กล้าสัญญาว่าบ้านของเจ้าอยู่บนแผ่นดินสวรรค์แล้ววันหนึ่งเราจะกลับมารับเจ้าแล้วจะนำเจ้าไปอยู่บนแผ่นดินสวรรค์กับพระองค์ และไม่มีพระองค์ใดที่กล้าสัญญาว่าเราจะกลับมาเร็วๆนี้และจะนำบำเหน็จของเรามาให้เจ้าอย่างเต็มขนาด โอ้โหพี่หุยแล้วจดแทบไม่ทัน เขามาก็ก็ใส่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 พี่หุยแล้วเขาก็บอกว่าพี่หุยขอบคุณมากสำหรับสิ่งที่ดีๆที่พี่พร่ำสอนผมมาโดยตลอด ขอบคุณมากๆและพี่ก็บอกกับเขาว่าสิ่งที่เธอพูดน่ะใช่เลย นี่แหละและพี่ก็เสริมต่อไปว่าแล้วพระสัญญาต่างๆที่เธอได้พูดเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเธอดีไม่ใช่เป็นเพราะว่าเธอมีความพยายามสูงไม่ใช่เป็นเพราะว่าเธอได้ทำสิ่งต่างๆมากมายและทำให้เป็นเหตุทำให้ได้รับคำสัญญานั้นแต่เป็นเพราะว่าเธอเป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาของพระเจ้าก่อนที่เธอจะประสบความสำเร็จในชีวิตเสียอีก พระเจ้ารู้จักเธอพระเจ้าเห็นคุณค่าในชีวิตของเธอก่อนที่เธอจะประสบความสำเร็จในชีวิต ในปัจจุบันนี้เสียอีกและพระสัญญาที่เธอได้พูดมาทั้งหมดนั้นน่ะพระเจ้ามีไว้ให้กับเธอก่อนที่เธอจะได้พูดให้พี่หุยฟังในวันนั้นเสียอีก และคำมั่นสัญญาต่างๆเหล่านั้นพระเจ้าก็มีให้กับพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่เช่นเดียวกัน พระเจ้าก็มีคำสัญญานั้นให้กับเราทุกคนที่อยู่ในที่นี่เช่นเดียวกัน เพราะอะไรเพราะว่าเราทุกคนที่อยู่ในที่นี้เป็นคนที่มีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าแม้ว่าในสติปัญญาของเราจะรับรู้หรือไม่รับรู้ก็ตามจะรู้สึกหรือไม่รู้สึกก็ตามเหตุการณ์สถานการณ์มันบังคับเราเป็นยังไงในปัจจุบันนี้ ไม่มีผลต่อคุณค่าที่มีในชีวิตของเราเลยเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปแสวงหาคุณค่าจากที่อื่นเพราะตัวของคุณเป็นคนที่มีคุณค่าอยู่แล้วในตัวของคุณเอง พี่เคยนะตอนนั้น เคยเคยมีความสงสัยเหมือนกัน เคยมีความสงสัยในชีวิตเหมือนกันว่าเอ๊ะพระเจ้าจริงๆแล้วตัวของฉันเนี่ย เป็นคนที่มีคุณค่าจริงๆเหรอ พี่ก็เคยเป็นที่พอหลังจากที่ถูกดูถูกดูหมิ่นดูเหยียดหยามมาต่างๆมากมายพี่ก็เคยคิดเหมือนกันไม่ใช่ไม่เคยคิด ก็แน่นอนตอนที่พี่เรียนพายัพปีหนึ่ง จึงไม่เป็นเรื่องแปลก ไอ้ที่ที่อาจารย์เคยพูดเนี่ยมันเข้ามาในในความคิดของพี่เสมอเลยว่า ฉันคงเรียนไม่จบหรอก ฉันคงเรียนไม่จบหรอก แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยนะ พอเรียนไปเรียนไปเนี่ยเกรดมันเหลืออยู่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เรียนมหาลัยยิ่งเรียนก็ทำไมมันเกรดมันลงเรื่อยๆเกรดมันลงไปเรื่อยๆมันจะไม่ลงได้ยังไงล่ะ ศุกร์เสาร์ศุกร์เมาเสาร์ถอนอาทิตย์นอนจันลา มันเป็นอย่างนี้ทุกๆอาทิตย์ ศุกร์เมาเสาร์ถอนอาทิตย์นอนจันลาก็จะเป็นอย่างเงี้ยพอศุกร์ก็เริ่มเมาเสาร์ก็เริ่มถอนอาทิตย์นอนจันทร์ก็ลาลาเรียน ทุกวันจะไม่ได้เข้าเรียนไม่ต่ำกว่าชั่วโมงสองชั่วโมง ทุกวันชีวิตก็เขาเรียกว่าอะไรนะซกมกหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็จะใส่เสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าแตะไปเรียนสะพายย่ามผมยาวไปเรียนหนังสืออย่างเงี้ยประจำอาจารย์เขายังต้องมาบอกว่าสมบูรณ์ผมชื่อสมบูรณ์สมบูรณ์จะขอร้องเธอแต่งตัวดีๆมาเรียนหน่อยได้ไหมแต่งตัวดีๆมาเรียนหน่อยได้ไหม ก็จะกินเหล้าอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆศุกร์เมาเสาร์ถอนอาทิตย์นอนจันลาศุกร์เมาเสาร์ถอนอาทิตย์นอนจันลาจากวันเป็นคืนจากคืนเป็นเดือนจากเดือนเป็นกลมจากกลมเป็นขวดอะไรก็เล่าก็ว่ากันไปอย่างนี้ ดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆเที่ยวไปเรื่อยๆกินกับเพื่อนไปเรื่อยๆนะ
เกี่ยวไหม
ไม่น่าเชื่อตอนนี้มานั่งคิดกินเข้าไปได้ยังไงสิบสองลิตร
แต่คนนี้เก่งเก่งที่สุดในในโบสถ์มีความรู้มาก
เบียร์สามขวดใหญ่ๆแข่งกันว่าใครห้ามเข้าห้องน้ำใครเข้าห้องน้ำก่อนคนนั้นก็แพ้ก็กินกันเข้าไป
คนมีความรู้มาก ประสบการณ์มาก ให้
นะ
พระนักบวชบวชนิกายเถรวาทมาเป็น
ก็เหมือนกันพอเรียนหนังสือก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเราไม่น่าจะเราไม่น่าจะจบได้จริงๆ
มิซังหลายคนละ เป็นพันคน เยอะ
แต่พอเราเริ่มรู้จักกับพระเจ้า เราเริ่มศึกษาเรื่องของพระเจ้าเราเริ่มเรียนรู้จักกับพระองค์แล้วเราก็เริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวของเรา
ถามอะไรตอบได้
พอปีสามเริ่มรู้จักพระเจ้ามากขึ้น พระเจ้าก็บอกว่า หุย ลองเรียนถวายเกียรติแด่พระเจ้าสิ เราอยากให้การเรียนของเจ้าถวายเกียรติ กับเรา คนอื่นไม่รู้จักพระเจ้าหรอกแต่คนอื่นจะรู้จักพระเจ้าก็ผ่านชีวิตของหุยนั่นแหละ เริ่มต้นจากการเรียนสิถ้าการเรียนหุยดีคนอื่นเขาก็จะเห็นพระเจ้าผ่านชีวิตของหุย โอ้โหแล้วก็เครียดเลย เครียด เครียดเพราะอะไรตอนนั้นเริ่มติดเหล้า ก็เลยจะหยุดกินไหมก็ต้องอธิษฐานก่อนเลยบอกว่าเอาอย่างนี้พระเจ้าเอาละเอาอีกละ ถ้าพระเจ้าจะให้ฉันเรียนหนังสือเก่งๆจริงๆเนี่ย ให้ฉันเลิกเหล้าให้ได้ก่อน ขอแค่อย่างเดียวก่อนขอให้เลิกเหล้าให้ได้ก่อน เพราะว่าพี่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมาก ปรากฏว่าอธิษฐานเสร็จคืนนั้นก็ไปเลย <laughs> คืนนั้นก็ไปเลย ปกติก็กินเบียร์กินเหล้าไม่มีปัญหา ก็ลืมไปแล้วว่าอธิษฐานอะไรด้วยซ้ำไป ปรากฏว่าเพื่อนก็ลินเบียร์ให้แก้วหนึ่ง กินเข้าไปแค่คำเดียวคำเดียวนะปกตินี่กินนะไม่มีปัญหากินเข้าไปแค่คำเดียว วิ่งเข้าห้องน้ำอ้วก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 อย่างไม่มีสาเหตุอ้วกจน แบบขอโทษนะนั่งกับพื้นแล้วเอามือเท้าชักโครกอ่ะอ้วกจนเป็นเลือดดำๆออกมาเต็มชักโครกไปหมดเลย กินเข้าไปแค่คำเดียว อ้วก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 แล้วก็ท้องเนี่ยเหมือนกับมีถ่านดำๆอ่ะถ่านร้อนๆอ่ะอยู่ในท้องแล้วไส้ก็ปิดปิดปิดโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว แล้วก็มีเสียงดัง อันนี้อันนี้มันมัน สำหรับคนที่เป็นคริสเตียนจะเข้าใจสำหรับคนที่ไม่เป็นคริสเตียนก็ก็ยังไม่เข้าใจมากนะ จะมีเสียงดังขึ้นมาในใจของพี่เลยบอกว่า เจ้าจง หยุด
ฮัลโหล
สิ่งเหล่านี้ และเจ้าจงเป็นคนบริสุทธิ์เพราะเราคือพระเจ้าที่บริสุทธิ์
ที่เดิมมาเหรอ ที่เดิมนี่เหรอ
โอ้โหก็เลยแบบพอรับรู้เลยว่าไม่ได้ละ
ยังไม่ได้เลิกเลยที่รอของขวัญยังอยู่
ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นเพื่อนก็โกงเหล้ากันตอนเย็น
ฮะ
ก็เดินผ่านโอ้โหอยากกินมากเลย แค่ได้กลิ่นน่ะวิ่งเข้าห้องน้ำอีกแล้วอ้วกอีกแล้วอ้วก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 เป็นอะไรวะ
อ่า ทำไมอ่ะ เหรอ
ก็เลยอ้วกอ้วกอ้วกเป็นอย่างเงี้ยแล้วพอวันรุ่งขึ้น
เดี๋ยวไปบ้านฉัน
ก็ไปเรียนเป็นปกติพอตกตอนเย็นเห็นเพื่อนกินก็อยากกินอีกวิ่งเข้าไปอ้วกอีกอ้วกเป็นอย่างเงี้ยอาทิตย์หนึ่งก็เลยหุ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย
ไม่ยังไม่ได้เลิกของขวัญเลยนะ
เอาไงดีอะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าไม่กล้าเข้าวงเหล้า ไม่กล้าเข้าวงเหล้าเลย
จะไปบ้านฉันใช่ไหมล่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าแปลกใจมากก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะ
ใช่ไหม
อยากรู้จักพระเจ้าองค์นี้จังเลย ก็เลยตัดสินใจไปขอพระคัมภีร์ไปที่โบสถ์ไปขอพระคัมภีร์เขาก็ให้พระคัมภีร์เล่มเล็กๆเล่มเล็กๆสีฟ้าๆไอ้เราก็เอ๊ะมันคุ้นๆเคยเฟี้ยงทิ้งถังขยะนี่หว่า
มา จะมาสองคน
เราก็เลยเฮ้ยคุ้นมากเลยก็เลยอ่ะลองอ่านดูก็เลยเปิดอ่านเปิดอ่านเปิดอ่านจนกระทั่งไปสะดุดอยู่คำหนึ่งเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์โอ้โหคำนี้มันสะดุดมาก
ออกไป ตอนที่สี่นะจะเปิ้ลบัตรเก็บแล้วเปิ้ลเก็บแล้ว เออเออเออ
อ่านแล้วแบบเขารักเราขนาดนี้เลยเหรอเขารักเราขนาดนี้เลยเหรอก็เลยบอกกับพระเจ้าว่า
เก็บออกไปนะ เออออกไปก่อนเดี๋ยว
พระเจ้าครับ ให้สติปัญญากับหุยด้วยหุยอยากเรียนถวายเกียรติแด่พระองค์
เร็ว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 
พอตอนเทอมที่แล้วที่ผ่านไปได้ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ปรากฏแล้วพอสิ้นคำอธิษฐานก็บอกว่าเอาแล้วนะพระเจ้าหุยจะลองตั้งใจเรียนดู ก็เลยเข้าเรียนไม่ขาด ก็เรียนปกติเหมือนคนอื่นทั่วไปนี่แหละไม่ขาดเรียนก็เข้าเรียน ปรากฏว่าเกรด หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ก็พุ่งเป็น สามจุดสอง เฮ้ยมันเยอะว่ะเทอมต่อไป สี่จุดศูนย์ศูนย์ <laughs> ซึ่งซึ่งแบบคนจะได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ในในในปีสามปีสี่เนี่ยมันค่อนข้างยากเนอะเป็นตัว major หมดเลยพี่ลงบัญชีหกตัวเลยอะ สี่จุดศูนย์สี่ ทุกตัว แล้วก็ สามจุดสาม สามจุดสอง ทั้งเรียนจบเลยอ่ะก็เลยโอ้โหพระเจ้ามันอัศจรรย์จริงๆมันอัศจรรย์จริงๆก็พูดแต่อัศจรรย์จนกระทั่งปีสุดท้ายที่กำลังจะจบโอ้มันเป็นวิชาที่ที่โหดนะวิชาต้นทุนแล้วถ้าใครตกก็คือเปอร์เลยปรากฏว่าพวกเพื่อนๆนะก็เริ่มเห็นชีวิตของเราที่เปลี่ยนใหม่ไม่ไปกินเหล้ากับเขาไม่ไปเที่ยวกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็เลยบอกว่าหุยหุยมานี่หน่อยสิก็ถามว่ามีอะไรแกบอกเคล็ดลับของแกหน่อยสิว่าชีวิตแกทำไมเรียนเก่งได้ยังไงเราก็เลยบอกว่ามีอยู่สามสิ่งที่เธอควรจะทำจำเอาไว้นะใครอยากเรียนเก่งมีสามสิ่งที่ควรจะทำจำเอาไว้สิ่งที่หนึ่งอธิษฐานสิ่งที่สองอธิษฐานสิ่งที่สามอธิษฐานนะสามสิ่งนี้เอาไปทำดูเพื่อนก็งงอะไรวะสิ่งหนึ่งอธิษฐานสองอธิษฐานสามอธิษฐานก็เลยเอาเลยวะจะกี่สิ่งก็เท่าแกแกช่วยฉันหน่อยละกันฉันไม่อยากตกวิชานี้ฉันไม่อยากตกวิชานี้ไอ้เราก็อะไม่อยากตกก็ไม่อยากตกเราจะมาอธิษฐานด้วยกันทำไมกลัวกันรู้ไหมเพราะว่าวิชาต้นทุนเนี่ยเราสอบไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้คะแนนกันแปดคะแนนสิบสามคะแนน อย่างเงี้ยสี่สิบคะแนนเพิ่งได้แปดคะแนนเพิ่งได้สิบสามคะแนนและอีที่เหลืออีกหกสิบคะแนนนั่นหมายถึงว่าต้องทำเกือบเต็มอีที่สี่สิบคะแนนเพิ่งได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองไอ้ไอ้ไอ้หกสิบคะแนนมันจะเป็นไปได้ยังไงเขาก็กลัวตกกันถ้าตกก็คือเปอร์เลยก็เลยบอกหุยเอ็งทำยังไงก็ได้นะอธิษฐานอธิษฐานยังไงก็ได้แกช่วยพวกฉันหน่อยเราก็เลยบอกว่าเชื่อไหมล่ะว่าพระเยซูจะช่วยได้เขาบอกเชื่อตอนนี้เอาอะไรแล้วพระอะไรกูเชื่อหมดแล้ว แต่ถือพวกเพื่อนไม่ได้เป็นคริสเตียนนะเราก็เลยอะมาจับมือหน้าห้องสอบและเราก็นำอธิษฐานเสียงดังมากข้าแต่พระเจ้ามึงเบาๆก็ได้พระเจ้าพระเจ้าหูหนวกเลยเบาๆก็ได้มันดังขนาดนี้ว่ากูอายเขาแล้วก็เลยบอกว่าเอาถ้าอยากอธิษฐานด้วยความเชื่อก็ต้องดังๆต้องดังๆเท่านั้นจะเอาไหมไม่อธิษฐานก็ได้นะเอาอธิษฐานดังๆดังๆอย่างนี้นะข้าแต่พระเจ้าโอ้ช่วยเราด้วยให้มันอยากอธิษฐานจนจบ